เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม One Piece Odyssey ครับวันนี้อยู่กับฉากสุดมันกันนั่นเองครับตอนนี้เราอยู่ในกรงนกนะครับผมที่โดฟลามิงโก้ได้สร้างขึ้นมานั่นเองครับและนี่น่าจะอยู่ในฉากสุดท้ายกันนะครับผมซึ่งเราน่าจะได้สู้กับโดฟลามิงโก้แล้วนั่นเองครับซึ่งภารกิจนี้ชื่อว่าโค่นโดฟลามิงโก้นั่นเองมาได้เวลาไปดูฉากสุดมันฉากนี้กันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงตัดมาเลยตรงนี้ เฮ้ยโดฟลามิงโก้มาแล้ว เส้นได้สีรุ้งด้วยนะ เฮ้ยยายหนูหัวเขียว ที่ทำให้กลายเป็นของเล่นชื่ออะไรนะ โดฟลามิงโก้
これで全員か。
มากันแค่นี้เองเหรอ
俺も随分と舐められたもんだ。
โดนดูถูกเข้าซะแล้วสิฉัน
ドフラミンゴ、
โดฟลามิงโก้
お前
แกเตรียมใจไว้หรือยัง
覚悟はできてんだろうな。
เส้นได้มันแบ่งแยกไว้เลยหมายความว่ายังไงกันเนี่ย
ドフラミンゴが2人いやがる。
โดฟลามิงโก้มี2คน
片方は分身、
อีกคนเป็นร่างแยกคือหุ่นเชิด
糸人形。だが気をつけろ。
แต่ระวังให้ดีล่ะคนใดคนหนึ่งเป็นตัวจริง
どちらかは本物だ。
籠城戦争からここまで
ตั้งแต่มหาสงครามจนถึงตอนนี้
よく生き延びてここまで来たな。
แกโชคดีจริงๆที่รอดมาถึงที่นี่ได้
麦わらのルフィ。
หมวกฟางลูฟี่
だが
แต่โชคของแกมันจบลงตรงนี้แหละ
悪運もここで終わり。お前も
ทั้งแก
お前の仲間たちも
ทั้งพวกของแกทุกคนนั่นแหละ
全てだ。
เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย นี่มันลูฟี่ใน โอนิงาชิมะแล้วนะเว้ย <laughs> คือเก่งเก่งจัดแล้วเอาอ๋อตรงนี้เรามีแค่2ตัวละครเพราะว่าโดนแบ่งเอาไว้ครับตรงนี้ลูฟี่ก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับผมตอนนี้โดนแบ่งแยกโดนแบ่งแยกลูฟี่อยู่ไหนวะไม่บอกเหรอโอเคงั้นเราก็โจมตี พวกทหารธรรมดาก่อนได้ไหมอะเรียกไม่ได้ด้วยเหรออย่างนี้โดฟลามิงโก้ก็ตายเลยนะบอกเลยโอเคงั้นใช้ซันจิใช้ท่าอะไรเดี๋ยวความทรงจำในนรกเลยละกัน
思い出せ。
นึกให้ออกสิ ซันจิคง
なんで俺があんな目に。
ทำไมฉันต้องไปเจอเรื่องแบบนั้นด้วย อ๋อ
ヘル
ความทรงจำในนรกอุ้ยตายเลย
どうした？
<laughs> โคตรแรงท่านผู้ชมตอนนี้
効かねえな。
เพราะว่าเราจะเป็นเนื้อเรื่องกันผมก็เลยปรับ damage มานะครับยิงธรรมดาแรงป่าวะ นี่ไง 9,600 ปิวไปเลยชิ่งชิ่ง เหลือกี่ตัวเหลือตัวเดียวให้คนอื่นจัดการแล้วกันครับคาบาดิสจัดการได้ไหมทำอะไรอะ ฮิวเหรอ <laughs> ฮิวใครอ๋อมันดิสตันว่ะ
こんなところでつまずくわけにはいかないんだ。
โอเคใช้ล้อแล้วกัน ลืม อ้าวทำไมลืมแล้วมันหน้าจอสว่างอะอ้าวอะไรวะ
目立ってないか。利権
<laughs> คาบาดิส
ブルーバード。
นี่ไงบลูเบิร์ดอะไรของลอมันวะเมื่อกี้ ใช้ท่าแล้วมันจอสว่างจ้าเลยอะซันจิมีอะไรอีกบ้างใช้ให้หมดครับตอนนี้ มา ท่านี้แล้วกัน
ディアブルジャンプ
ดีเบิลจัม
ビアンキュイ
เบียงคูกิวช็อต
ブリラ
นี่ไง ย่างเนื้อ ท่าย่างเนื้อ
さ
เรียบร้อยครับฝั่งซันจิชนะมาได้ โอ้ย เอาโรบินถูกจับตัว รีเบคก้า โดนบังคับนะครับรีเบคก้า ขอโทษนะ แต่ฉันถูกควบคุมร่างกายเคลื่อนไหวตามที่ต้องการไม่ได้เลย
ロビンちゃん、
โรบินจัง
気をつけろルフィ。
ระวังให้ดีผู้หญิงคนนั้น
シュガーだ。
ระวังผู้หญิงคนนั้นดีลูฟี่
触られたらおもちゃに変えられちまう。
หล่อนคือชูก้าถ้าโดนแตะตัวจะกลายเป็นของเล่น แย่แล้วลูฟี่
二つ同時か。
พร้อมกันสองทางเหรอ
だが今はやるしかねえようだ
แต่ตอนนี้ยังไงคงต้องทำแล้วล่ะ ลูม
シャンブルズ。
ชัมเบิล ฟึบสลับตัว ไม่เอานะ นี่ไง ลูฟี่มารับให้ลูซี่
麦わら。
หมัวฟัง บ้าเอ้ยถึงฉันจะไม่อยากทำอีกเป็นรอบที่สองก็เถอะ
あなた、
นายจมูกยาว ซอสพริกเอาไปกิน <laughs> กินเอง <laughs> เรียบร้อยครับเดินซอสพริกเข้าไป เดี๋ยวฟังมิงโก้ โถ่เอ้ยกลายเป็นเส้นได้ไปแล้ว เรียบร้อย <laughs> โดนไปรอบอีกรอบหนึ่ง รอบแรกชูก้ามันก็โดนไปแล้วครับ โดนทำหลอกตาใส่ เดี๋ยวฟลามิงโก้มันอยู่นี่เหรออ้อ
今度こそ
ครั้งนี้แหละฉันจะหยุดลมหายใจให้เองโถ่เอ้ยนี่ไงมารับให้ปกติจะเป็นลูฟี่
息の根を止めてやるよ。
แต่นี่ไม่ใช่ครับ
お前は
แก
まさか。
อย่าบอกนะว่า โคลาซอนนั่นเอง มาแล้วโคลาซอนข้ามเวลามาเลย
生きてるはずがねえ。
ไม่น่ารอดได้นี่
俺はこの手でお前を殺した。
ฉันเป็นคนฆ่าเองกับมือ
コラさん、
คุณโครา
バカな。
บ้านะ
コラさんだと。
คุณโคราเหรอเนี่ย มาอยู่นี่
これは
นี่เธอเป็นคนทำเหรอ
お前が。
ขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจ
わざとではないの。こんなこと初めてで、
นี่เป็นครั้งแรกฉันเองก็ควบคุมมันไม่ได้เหมือนกัน
私でも抑えられなくて。あなたの思いが私の力に共鳴して、
ความรู้สึกของคุณกับพลังฉันขานรับกันก็เลยเกิดขึ้นมา
自然と。
誰の能力だ、いまいましい。
พลังพิเศษของใครกันน่าโมโหจริงๆ
くたばった後も
แม้จะตายไปแล้วก็ยังมาขวางทางฉันอยู่อีก
俺の邪魔をしに来やがるとはな。物分かりの悪い弟を持つと
มีน้องแย่ๆไม่เข้าใจเลยแบบนี้เนี่ยลำบากจริงๆเลยฮะ
苦労するぜ。
กลับมาแล้วย้อนเวลากลับมา
いいだろ
ได้สิ
う。一度も二度も変わらねえ。
จะครั้งหรือสองครั้งก็ไม่ต่างกันหรอก
ああ、俺が殺してやる。
ฉันจะฆ่าแกอีก โอเค รอบนี้มีโคราซอนมาช่วยนะครับผม ซึ่งผมอยากให้โคราซอนจัดการว่ะ โคราซอนตรงนั้นก็เป็นแค่ตัวปลอม
そこにいるコラソンも所詮はまがいもの。そんなもので
คิดว่าจะหยุดฉันคนนี้ด้วยของแบบนั้นงั้นเหรอ
この俺を止められるとでも思う。
いや、お前を止めるのはコラさんじゃない。
ไม่หรอก คนที่จะหยุดฉันไม่ใช่คุณโคล่า
俺は
ฉันน่ะ
優しいコラさんがあの日引けなかった引き金を
มาเพื่อลั่นไกปืน ที่คุณโคล่าผู้ใจดีไม่ได้ลั่นในวันนั้น
代わって引きに来たんだ。
なるほと、
น่าซึ้งใจดีนี่
そりゃ。だが、
เดี๋ยวจะทำให้รู้ซึ้งเอง
かつてコラソンが命がけでお前を救ったことも、
ว่าการที่โคลาซอนสละเสียชีวิต เพื่อช่วยนาย
お前の今までの行動も、
และสิ่งที่แกทำมาทั้งหมดมันไร้ความหมาย
全てが無駄だったと
มันไร้ความหมายเหรอ
思い知らせてやる。
ตรงนี้จริงๆผมไม่ค่อยอยากที่จะไอ้นี่เลยนะครับฮิวหรือทำอะไรได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ผมขออนุญาต วางแผนก่อน เพราะว่าอยากให้โคลาซอนโจมตีอ่ะ มันไอ้นี่ปะวะ เพราะโจมตีที่ทีเดียวตายเลยนะบอกเลย <laughs> ซันจิก็จะเป็นคนฆ่าแทนนะครับ
腹ごしらえだ。
โอเคฮิวไปก่อนแล้วกัน ไม่รู้ฮิวทำไม โอเค มันมาแล้วกระสุนศักดิ์สิทธิ์ทรงพลังทั้ง16นัด
16 発の聖なる教団ゴッドスレッド。
พันเทพสังหาร
最悪の事態だ。踏ん張りどころだ。
โดนไหม โดนโคลาซอนวะ แล้วโคลาซอนเป็นคนรับโอ้เนี่ย อะไรวะเนี่ย โอเค
サンジ、これいただく。
นี่ไงใช้ท่านี้ไปก่อนแล้วกันครับ เผื่อโคลาซอนจะโจมตีนี่ไง
必ずチャンスは来る。
โคลาซอนโจมตีไปเลย
それを逃すな。
โอกาสต้องมาแน่ ยิงขึ้นฟ้า ไปไหนอ่ะ อ๋อ combo กับลอเหรอ
シャンブルズ。
แชมเบิล นี่
くらえ。
แล้วเอาไปกิน นี่ไง มันต้องสองคนนี้ปิดฉากถึงจะเท่ <laughs> ยิ้มด้วยนะ เรียบร้อยครับ
コラさん、
โดนจัดการมันต้องโดนจัดการอย่างนี้ถึงจะเท่ จะได้กลายเป็นไอ้นี่ซะหน่อย
終わりだ、ドフラミンゴ。
จบแล้วโดฟลามิงโก้ เรียบร้อย อ๋อแต่เป็นแค่ร่างได้เฉย
こいつも偽物だったのか。
บ้าเอ้ยเจ้านี่ก็ของปลอมเหรอ เรียบร้อยโคลาซอนหมดเวลาแล้วครับ มันช่วยแค่นี้ ไปแล้วกลับโลกเดิม
待て、待ってくれ、コラさん。
เดี๋ยวก่อน รอเดี๋ยวสิโคลาซอน
あんたに救われて
ที่ผมยังมีชีวิตอยู่ก็เพราะคุณช่วยเอาไว้
俺は生きてる。病気は治った。
โลกก็หายแล้ว
あんたがくれた
เพราะพลังผล
オペオペの力でだ。
โอเปโอเปที่คุณให้มา
俺はずっと
ผมอยาก
あんたに礼が言いたかった。
ขอบคุณคุณมาตลอด รอจะร้องเหรอวะ
ありがとう。
ขอบคุณครับ เรียบร้อยครับ กลับโลกเดิม ยิ้มลากันอีกทีหนึ่ง เพราะว่าตอนนั้นโคลาซอนที่โคลาซอนตาย โคลาซอนยัง ลอยังตัวเล็กอยู่เลยนะครับ
どんな能力なんだ？
เธอ มีพลังพิเศษแบบไหนกัน
ごめんなさい。
ขอโทษ
私、余計な。
ฉันทำเกินไป
いや、
ไม่หรอก
礼を言う。
ขอบคุณนะ
コラさんと会わせてくれて。
ที่ทำให้ฉันได้พบกับคุณโคลาซอน อีกครั้งหนึ่ง ยังไม่จบครับ โดฟลามิงโก้มันยังไม่โดนโค่น
レベッカ、
รีเบคก้า
大丈夫？
เป็นอะไรหรือเปล่า
顔色が良くねえぞ。
สีหน้าไม่ดีเลย
少し休んでろ。
พักหน่อยเถอะ
ドフラミンゴの野郎に
เป็นเพราะโดนเจ้าโดฟลามิงโก้ใช้ได้ควบคุมสินะ
糸で無理やり操られてたからな。
เลยกำลังเขาเรียกว่าอยู่ในวิตกกังวล เกือบจะฆ่าพวกพ้องกันไปครับ
この先はドフラミンゴの王宮。
ข้างหน้านี้คือวังของโดฟลามิงโก้พวกมันต้องจับตามองความเคลื่อนไหวของพวกเราอยู่
あいつはこちらの動向を監視してるはずだ。
ああ、
แน่
待ち構えてやがる。
มันคอยพวกเราอยู่
俺が必ずドフラミンゴをぶっ飛ばすから、
ฉันจะไปอัดโดฟลามิงโก้ให้ปิวเอง
お前はここで待ってろ。
เธอรออยู่นี่แหละ
うん、わかった。
เข้าใจแล้ว
キャベツ、
กะหล่ำปี
レベッカを頼む。
ฝากรีเบคก้าด้วย
いいだろう。
ได้สิ
ここは僕が引き受けよ
ผมจะจัดการตรงนี้ให้เอง
う。急げ。鳥かごも閉じてきている。
รีบเร็ว กรงนกกำลังหดเข้ามาทุกทีแล้ว
君たちの戦いを誰にも邪魔させない。
ไม่ยอมให้ใครมาขัดขวางการต่อสู้ของพวกนายหรอก
ドフラミンゴの討伐は君たちに任せた。
ฝากนายจัดการโดฟลามิงโก้ด้วย
ここは僕の舞台だ。
ตรงนี้เป็นเวทีของผม
さあ行け！
ลุยเลย
ああ、わかった。
โอเค เรียบร้อยครับคาวาดิสถอนตัวจากกลุ่มเราไปแล้วตอนนี้ก็จะเหลือแค่รอนะครับผม โอเค
ここはあいつに任せて俺たちは上だ。
ทีนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้านั่น
俺が上で入れ替える。
มาต่อไปก็เป็นหน้าที่ของเรา
お前たちはここで待て。
俺は自分で行く。
ฉันจะไป อะไรวะเนี่ยอ่านไม่ทันแล้วแม่งโคตรเร็ว
悪いな。ルフィは昔からこうだ。
<laughs> คุยกันเร็วเร็ว โอเคนี่ก็พระราชวังของโดฟลามิงโก้ขึ้นไปจะเจอเลยหรือเปล่าครับหรือว่าขึ้นจะ พอเปิดประตูเข้าไปนี่มันจะนี่วะ ต้องสู้กับใครก่อนหรือเปล่าวะผมก็ลืมแล้วอ๋อเจอเลยครับ ถือว่าดีจะได้ไม่ต้องข้าม
来たぞ、ミンゴ。
มาแล้วบิงโก้
王宮の最上階、
ชั้นบนสุดของพระราชวัง
決戦の場だ。
ที่สู้ศึกตัดสิน
<laughs> 群れるのは弱者の習性か。
<laughs> รวมกลุ่มกันมาเนี่ยเป็นพฤติกรรมของพวกอ่อนแอสินะ
一応聞いておこう。
เอาเป็นว่าขอถามไว้ก่อนแล้วกัน
万が一ってことも。
เผื่อจะมีเรื่องบังเอิญ
お前たち、
พวกแก
ここに何をしに来た？
มาทำอะไรที่นี่
お前を
มาอัดแกให้กระเด็นไงล่ะ
ぶっ飛ばしんだ。
同じだ。
เหมือนกัน
兄の使命を果たしに。
มาทำภารกิจของพี่ชายให้สำเร็จ
失望したよ。
ผิดหวังจัง อะไรวะจะสู้อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวรู้เลยนะ รอบนี้ถึงมันจะไม่มีลูฟี่เกียร์ 5แต่โดน
お前の好きにさせねえ。
ไม่ยอมให้แกทำตามใจชอบหรอก
俺はお前の暴走を止める。
ฉันจะหยุดความบ้าคลั่งของแกเอง
七武海に革命軍、そして最悪の世代。
เจ็ดเทพโจรสลัดกองทัพปฏิวัติและยุคสมัยที่เลวร้ายที่สุด
ガン首揃えて
เข้ามาขวางฉันกันพร้อมหน้าพร้อมตาเชียวนะ
俺の邪魔をしに来やがっ。
お前たちの送り出す武器が
อาวุธที่พวกแกส่งออกไปเป็นสิ่งที่คอยสนับสนุนสงครามโลก
世界中の戦争を助長している。俺は
ฉันมาเพื่อหยุดมัน
俺を止める？
หยุดฉันเหรอพวกแกจะทำอะไร
お前たちに。
できる。
ได้ ได้สิพวกเรามาที่นี่เพื่อการนั้น
そのためにここに来た。俺が。
มาคนเดียวเลยแล้วกันโอ้ยมันไม่มีท่านี่เลยเหรอมีลีโอบาซูก้าก็คือน่าจะเกียร์4ป่ะท่านี้มาเอาเลยแล้วกัน มา มันใส่หมวกเยอะวะอ๋อหายเลยเกียร์4
いや、よし。うわ
เยอะ
ゴムゴムの
ลีโอบาซูก้า
ヘオバズ。
ยางยืดอุ้ยไม่ตาย ปกติจะต้องตายแล้วเนี่ยถือว่า อุ้ยถือว่าสุดยอด ทนได้ยังไงวะ โอเคโจมตี 1,800 ครับแต่ว่าเลือดไม่ลดอยู่แล้ว
おいお前、
โอเคต้องให้โซโล
おろしそっちか。
มาท่านี้แล้วกัน
三刀流。
เพลงลับวิชาสามดาบ สหสสติสสะมหาสหสโลกธาตุ13,000เกือบตายให้ลูฟี่โค่นโดฟลามิงโก้ครับและภารกิจจะแบบสุดสุด perfect นะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะ ให้ยา ข้ามเขาเรียกว่าข้ามตาไปครับ เพื่อให้ลูฟี่โค่นนั่นเองเอ้ยมันก็เลยให้ลูฟี่โค่นไม่ได้ดิ
手強いわね。
เพราะว่าเดี๋ยวคนอื่นมันโค่นแทน
みんな気をつけて。
เออว่ะไม่ได้แล้วงั้น
今行くわ。
โจมตีธรรมดาไปแล้วกัน นี่ไง
雲の砂き。
โจมตีไร้ผล เดี๋ยวมันจะมีเนี่ย <laughs> ซาโบมัน
燃える竜装剣。
โดนซาโบเล่นแน่เลยวะ
雲の砂き。
อุ้ยไร้ผลโอเคสวยงามถือว่าดีแล้วรอ
勝負勝つか死ぬか。
เดี๋ยวมันเป็นหน้าจอสว่างอีกลืม เนี่ย อะไรของมันวะบั๊กหรืออะไรอะ <laughs> ผมงงว่ะ
能力は使いようだ。
พลังเนี่ยมันขึ้นอยู่กับวิธีใช้อุ้ยฮิวเหรอ อุ้ยฮิวได้ด้วยอะ
いけるか？
ให้โซโลฟันธรรมดาไปก่อนหนึ่งทีมันจะตายปะวะไม่ตายมั้ง นี่ไงโอ้โหเข้า192เองเหรอ เบาจัด เบาจริง อุ้ย 4,000 โจมตีโคตรแรงแต่ว่ามันไม่แรงสำหรับพวกเรา
ぶっ飛ばしてやる。
โอเคให้ซันจิแล้วกันโจมตีธรรมดาไปครับ นี่ไงโอเคทีนี้ลูฟี่ก็น่าจะปิดฉากได้แล้วเอาใหม่อีกรอบนึงแล้วกัน เฮ้ยมันมีหมัดปืนอัคคีอ๋อนี่มันไอ้นี่นะครับผมเลทฮอกงั้นผมใช้เกียร์สี่เหมือนเดิมแหละ ท่าเดิมเลย
ギアフォース。
เกียร์สี่
ゴムゴムの
ลีโอบาซูก้า
手を爆弾。
ยางยืดเรียบร้อย ล่วงไหมเฮ้ยรอดได้ยังไงวะ
手強いわね。みんな気をつけ、ちょっと痛い。
บ้าน่ะ โอ้โหดูเลือดมันดิ
決着をつけよう。
เหลือไว้ทำไมเนี่ยซาโบจัดการเรียบร้อยครับซาโบเป็นคนล้ม อะไรวะเนี่ยจะให้ลูฟี่จัดการซะหน่อย
ルフィ、行け。
โอเคแย่เลย
この
เข้า cutscene แล้วกันตรงนี้
ギア
เกียร์
フォース。
สี่ มาแล้ว นี่โคตรเท่
バウン
บราวแมนมนุษย์เด้งดึง
ドマン。ゴムゴムの
หมัดปืน ราชาลิงยางยืด เอ้ยฉากนี้ถือว่ามัน นี่ไงขึ้นมาแล้ว
<laughs> 俺の頭上に立つとは
<laughs> มายืนอยู่บนหัวฉันเนี่ย
気分が悪い。
หน้าขยะแขยง
ここに来るまでに
ก่อนมาที่นี่
いろんなやつを見た。
ฉันเห็นคนมามาก
この国じゃ
ประเทศนี้
誰も笑ってなかったぞ。
ไม่มีใครยิ้มเลย
トラオも
ตราบใดที่แกยังอยู่
レベッカもお前がいる限り自由になれねえんだ。
ทั้งเจ้าเสือทั้งรีเบคก้าก็ไม่มีทางได้เป็นอิสระ
俺はそれが許せねえ。
ฉันยอมไม่ได้ ไอ้ มาแล้วทางไม้ตาย
ゴムの
หมัดปืนราชาลิงยักษ์ โอ้โหพร้อมวัด
16発の
กระสุนศักดิ์สิทธิ์ทรงพลังทั้ง 16นัด
聖なる冗談。
ゴッドスレッド。
พันเทพสังหาร อุ้ย อย่างเย่ คิงคองกัน วัดกันไปเลย ซึ่งมันสู้ไม่ได้อยู่แล้ว เรียบร้อย ซัดเข้าไปเต็มเต็ม จริงๆในการ์ตูนมันดูรุนแรงกว่านี้นะท่านผู้ชมพื้นนี่แยกเลย <laughs> อันนี้แค่เหมือนโดนต่อยแล้วก็ไปติดพื้นเฉยๆ ในนี้เดินดูไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่เลยโอเค เรียบร้อยครับ โดฟลามิงโก้โดนจัดการ และทั้งเมืองก็ได้ถูกปลดปล่อยนั่นเอง กลุ่มหมวกฟางรวมถึงทอฟาก้าลอและหัวหน้าเสนาธิการกองทัพปฏิวัติซาโบร่วมกันแสดงฝีมือ ปลดปล่อยเดโรซาจากการควบคุมของโดฟลามิงโกในที่สุดประชาชนรู้สึกซาบซึ้งที่เหล่านักรบปลดปล่อยพวกตนจากฝันร้ายจึงพากันสรรเสริญพวกเขาอย่างเต็มที่ สรรเสริญโจรสลัด เรียบร้อยครับผมอันนี้มันก็เหมือนให้ไปฟังเสียงของชาวเมืองแล้วนะครับผมว่าชาวเมืองว่ายังไงกันนะครับตรงนี้ก็ถือว่าจะเป็นเขาเรียกว่าจบแล้วนะครับสำหรับการสู้กัน แปลกนะริมไปไหนอันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่อง เขาเรียกว่าเรื่องหลักและอันนี้เราก็จะไม่ได้สนใจเพราะว่าเรามาดูฉากสุดมันตรงนี้แต่ผมขออนุญาตไปดูเสียงชาวเมืองซิเขาว่ายังไงขอสักคนหนึ่ง พวกคุณคือ เอ้ยพูดอย่างนั้นพูดอะไรอย่างนั้นน่ะพวกคนพวกนี้ก็คือผู้ที่มีพระคุณช่วยประเทศเราไว้ไม่ใช่เหรอ เอ้ยแปลว่าพวกเขาจัดการโดฟลามิงโก้เหรอขอบคุณนะคะ โอเคคนในเมืองก็สรรเสริญพวกเรานั่นเองก็คือเรากลายเป็นฮีโร่ไปเลยไม่ใช่โจรสลัดซึ่งลูฟี่โคตรไม่ชอบ <laughs> เอาละสำหรับวันนี้นี่คือฉากสุดมันนั่นเองครับที่เขาเรียกว่าโดฟลามิงโก้สู้กับลูฟี่แล้วก็ยังเจอกับโคราซอนอีกด้วยนะครับตรงนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์มากเลยในเกมนี้เอาละสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ครับไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ